สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำรวมถึงการปรับปรุงบำรุงดินกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ กลุ่มชาวบ้านพื้นที่ห้วยขนุน หมู่ที่ 2 ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ชุมชนเล็กๆที่อยู่บนพื้นที่สูงกำลังร่วมมือกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนเร่งทำนาขั้นบันไดคลองไส้ไก่เพื่อดักตะกอนและจัดทำฝายชะลอน้ำธรรมชาติเพื่อรองรับน้ำเข้ามาในช่วงฤดูฝนต้นตอของปัญหาการชะล้างพังทลายของดินหลังจากที่ชาวบ้านบางส่วนนะคะได้เข้ารับฟังแนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำการปรับปรุงบำรุงดินจากโครงการ Stop Soil Erosion Save Our Future หรือปกป้องอนาคตลดการชะล้างหน้าดินซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริโดยหวังจะสร้างแหล่งอาหารให้กับครอบครัวเพื่อเพิ่มผลผลิตและมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากเดิมที่ปลูกข้าวโพดปลูกพืชเชิงเดี่ยวและเผาตอซังทิ้งเมื่อหมดฤดูเพาะปลูกมารุ่นต่อรุ่นทำให้เกิดเป็นภูเขาหัวโล้นและรับรู้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วว่าทุกครั้งที่ฝนตกการชะล้างและพังทลายของหน้าดินนั้นส่งผลต่อตนเองอย่างไรค่ะ
ก็คือฝนมาลงมา เป็นร่องห้วยเป็นทางน้ำอะไรก็ <coughs> ทำให้ ข้าวโพดหรืออะไรก็พังทลายลงหน้าดินเนี่ย มีปัญหาหนักช่วงหน้าฝนครับ ทั้งลมทั้งฝน ทั้งดินพังทลายลง หน้าดิน
การ ขุดคลองไส้ไก่เราก็คล้ายๆแบบว่าเราเก็บน้ำลงไว้ใต้ดินอย่างเงี้ยครับ อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเขาขุดคลองตรงนี้แล้วจะได้ประโยชน์ยังไงเขาถาม ว่าน้ำมันจะมีหรือบางคนเขาถามแบบนี้ เพราะว่าน้ำไม่มีหรอกแต่น้ำมันจะอยู่ใต้ดิน เขาสามารถเราเพราะว่าเราปลูกไม้ข้างล่างเนี้ยเราขุดคลองเนี้ยน้ำก็จะลงใต้ดิน ไม้เราก็จะได้กินน้ำตรงนั้นครับ ช่วยได้เยอะครับการขุดคลองไส้ไก่หรือทำอะไร ไม่ว่าการชะล้างของหน้าดิน มันก็บรรเทาได้เยอะครับ การแตกต่างนี่มันก็ดินเราก็ไม่ต้องเสียครับ ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งว่า ดินเรายังต้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราอีกครับ ถ้าเราทำแต่ข้าวโพดอีกสักหน่อยหน้าดินก็ไม่มีแล้วลูกหลานเราก็ อาจจะไม่มีดินที่จะปลูกข้าวโพดต่อไปครับ
เดิมทีที่ไร่เป็นที่สูงครับ มันไถทุกปีทุกปีมัน ดินมันหายหมดครับเหลือแต่หิน แล้วลงทุนปลูกข้าวโพดนี่ ลงทุนสูง พอลงทุนไปแล้วพอเก็บผลผลิตนี่มันได้ไม่ถึงครึ่งครับ มันขาดทุนทุกปี ก็เลย ได้มีโอกาสไปเรียนสถิกรรมธรรมชาติครับก็กลับมาประยุกต์ใช้ก็เลย ขุดขั้นบันไดทำตามเขาครับ แต่ทำน้อยๆครับค่อยๆทำ เริ่มก็แค่2 ไร่ครับทำไปก็ปลูก ของไว้กินที่เคยซื้อ ปลูกผักปลูกเครื่องหอมปลูกอะไรนี่ปลูกทุกอย่าง แล้วก็เลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ดได้กินไข่ แล้วก็มีบ่อน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยไว้กิน ก็แทบไม่ต้องซื้ออะไรกินครับทำไปแค่ปีเดียวครับเห็นผลเลย จากที่ต้องลงทุนสูงกับไม่ต้องลงทุน แล้วทีนี้เราก็มีกินแล้ว ทุกปีลงทุน 50,000 ปลูกข้าวโพดแต่ได้มาทำอันนี้ไม่ต้องลงทุน 50,000 แล้วก็แต่ได้กินครับ เราก็ไม่ต้องเพิ่มหนี้ แล้วก็กินของที่เราปลูก พอมันเยอะขึ้นก็เอาไปขายได้ครับ แค่2 ไร่นี่ก็ได้เยอะแล้วครับ
เราเห็นรายได้ที่เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
เปลี่ยนแปลงครับมีรายได้เข้ามาเป็นรายวันเลยครับรายได้เนี่ย
ไว้
สำคัญมากครับดินนี่มัน ถ้าดินไม่ดีนี่มันก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นครับ แล้วก็ยาพวกยาอะไรเนี่ยโอ้โหมันทำลาย หน้าดิน ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น ก็ลงทำไป2 ไร่นี่ก็คมฟางอะไรแบบ ไม่ใช่สารเคมีครับ ได้ผลแรกๆก็ ช้าหน่อยแต่ถ้านานๆไปมันก็ไวครับ ได้ไวขึ้น
มันลดต้นทุนกัน
ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็ได้ตังค์ด้วยครับได้กิน
ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันปัญหาการชะล้างหน้าดินกลายเป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เนื่องจากมีการวิจัยจาก UNFCCC ที่พบว่าการแก้ไขปัญหาการชะล้างหน้าดิน มีส่วนในการชะลอการเกิดภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นเป้าหมายความยั่งยืนโลก ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยชี้ว่าคุณภาพของดินเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะต่อสู้กับภาวะโลกร้อนที่กำลังรุนแรงขึ้น และนับเป็นความโชคดีของประเทศไทยค่ะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงแก้ไขปัญหาเรื่องดินในประเทศไทยมายาวนาน จนมีศาสตร์พระราชาที่ถูกนำมาสานต่อไปอย่างเรียบง่ายและได้ผลจริง
ก็คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ลาดเอียงก็คือเป็นพื้นที่ภูเขา เราก็ใช้เรื่องของคลองไส้ไก่หรือนาขั้นบันไดเนี่ยเข้ามาลดละ ลดการพังทลายของหน้าดิน เนื่องจากว่าดินตรงนี้มันมีพื้นที่ที่ลาดเอียงเนี่ยน้ำจะไหลแรง เพราะว่าตอนนี้คือการชะล้างพังทลายของหน้าดินเนี่ยมีอยู่ 3 ตัว ก็1ก็คือ sheet erosion ก็คือการชะล้างแบบบางๆ ฝนตกลงมาเนี่ยมันจะ ไหลแบบบางๆ แล้วก็เอาตะกอนดินมา 2 ก็คือ rill erosion เนาะนะครับก็คือแบบ เริ่มรุนแรงขึ้น แล้วก็เป็น gully erosion ทั้งหมด 3 อย่างเนี่ยแต่ว่าพื้นที่แก่นมะกรูดนี่คือเป็นแบบ gully erosion คือฝนตกลงมาแล้วเกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดินเนี่ยค่อนข้างรุนแรง แล้วทีนี้ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยตอนนี้คือตะกอนดินไหลลงมา 2 ก็คือพอปล่อยไว้เรื่อยๆอีกเนี่ยฝนตกลงมาหินจะเริ่มลงมา แล้วก็เป็นทรายลงมา แล้วเราจะไม่เหลือตะกอนดินอะไรเลย เราจะไม่เหลือหน้าดินอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการก็คือ ทำคลองไส้ไก่ แล้วก็ปลูกป่าเนาะก็คือหลักการของกสิกรรมธรรมชาติก็คือ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างป่า5ระดับ แล้วก็มีการห่มดิน แล้วก็แห้งชามน้ำชาม ห่มดินก็คือที่เนี่ยเราใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ แล้วมีอยู่ในพื้นที่ก็คือพวกฟางเศษฟางหรือซังข้าวโพด แล้วก็มาห่มเพื่อลดการระเหยของน้ำนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ แห้งชามก็คือใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยมาโรยเพื่อจะได้เกิดเป็นธาตุอาหารของพืช แล้วก็น้ำชามก็คือใช้ปุ๋ยน้ำหมักต่างๆเนี่ยมาใส่ลงไปเนาะเพื่อจะได้ปลูกพืช ทีนี้พอปลูกพืชปลูกผักขึ้นมาเนี่ยก็คือปลูกทั้งไม้กินนะครับ แล้วก็ไม้ใช้สอย แล้วก็ไม้เอามาทำเป็นเรื่องของ สร้างอาคารบ้านเรือนนะครับ ตรงนี้ก็คือป่า5ระดับนั่นแหละเนาะเพื่อจะได้ เกิดเป็นป่าเกิดขึ้นมา คือจริงๆเราต้องให้ความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนทำความเข้าใจก็คือพาชาวบ้านเนี่ยแหละ ไปเรียนรู้ก่อน ไปเรียนรู้กับพื้นที่ที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็พาชาวบ้านเนี่ยไปเรียนเรื่องของศาสตร์ของพระราชาว่าเราทำอะไรมั่งตอนนี้ แล้วก็เขาจะเห็นภาพว่าเขาจะต้องกลับมาปรับเปลี่ยนพื้นที่อย่างไร เสร็จแล้วก็พอเขา เรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาเขาลงมือทำเราจะต้องทำให้เห็นสักหนึ่งจุดก่อน ก็คือพาชาวบ้านทำสักหนึ่งแปลงให้มันเห็นภาพก่อนว่าเราจะต้องทำอย่างไรแบบไหน ก็คือเรามาใช้พื้นที่ตรงนี้ มาช่วยกันขุดมาช่วยกันทำแล้วก็เอากลุ่มคนที่ไปอบรมนั่นแหละมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ทำกับพื้นที่ตรงที่เราทำกันอยู่ตอนนี้นะครับ ให้เขาเห็นว่าคลองไส้ไก่เป็นอย่างไร นาขั้นบันไดเป็นอย่างไร เราจะทำฝายแบบไหนนะเพื่อจะได้ล็อกน้ำไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยไหลทะลักลงมาอยู่ข้างล่างอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพอเราทำฝายเนี่ยเราจะกั้นน้ำน้ำจะมีการไหลเนี่ย เขาเรียกว่าค่อยขึ้นเนาะ ค่อยๆไหลลงมา แล้วก็เปลี่ยนทางน้ำให้ไหลเข้าไปอยู่ในคลองไส้ไก่ที่เราขุดไว้ น้ำก็จะถูกไปเก็บในคลองไส้ไก่ มันมีเวลาได้ซึมลงไปในใต้ดินเนี่ยได้มีเวลานานที่สุด เพราะว่าปกติฝนตกลงมาเนี่ยพอฝนตกปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะไหลหลากลงมาเลยแล้วมีโอกาสซึมลงไปใต้ดินแค่นิดเดียวเอง เนาะแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยทำเป็นหลุมเป็นล็อกเนาะทำเป็นหลุมขนมครกทำเป็นคลองไส้ไก่เนี่ยน้ำจะมีโอกาสไปขังอยู่ในพื้นที่แล้วก็ค่อยๆซึมลงไปในใต้ดินเนี่ยได้มากที่สุดแล้วเราก็ใช้เรื่องของก็คือน้ำเนี่ยจะมีการระเหยทุกวันอยู่แล้วพอระเหยขึ้นมาปุ๊บถูกล็อกด้วย พื้นที่ที่เราห่มไว้น้ำก็จะเกิดความชื้นอยู่ในนั้นพืชก็จะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์
มีการเก็บตัวเลขมีการศึกษาวิจัยกันว่า พื้นที่เกษตรกรรมเราประมาณ150ล้านไร่149กว่านี่แหละ สูญเสียหน้าดินจากการชะล้างของฝนเนี่ย ประมาณ108ล้านไร่ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ความสูญเสียเนี่ยเขาคำนวณออกมา ความสูญเสียเนี่ยประมาณ2ล้านกว่าล้าน ก็แปลว่าพอๆกับภาษีที่รัฐบาลเก็บได้ต่อปียังไม่นับเงินกู้อย่างนั้นเบ็ดเสร็จนะเพราะปีนี้มัน3ล้าน3ล้านล้าน2ล้านกว่าเนี่ย ฝนเช่าไปหมดเลย ถ้าต้องทำให้ดินกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนี่ ประเทศจะไม่เหลืออะไรเลย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากทรงทำเรื่องนี้มาตลอดพระชนชีพท่าน จนได้รางวัลเต็มไปหมดเลยได้รางวัลหญ้าแฝก ได้รางวัลการปลูกป่าได้รางวัลคือวิธีการจัดการที่จะทำให้ดินสมบูรณ์อุ้มน้ำได้ ปลูกพืชแล้วไม่มีต้นทุนเลยเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เราทำกันมาก่อนแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเอามาเผยแพร่ จนได้รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทั้งโลกเขาวิตกกังวลว่าถ้าปล่อยให้ ดินเสื่อมลงไปด้วยวิธีการต่างๆทั้งเอาสารพิษใส่ลงไป ที่เรียกว่า soil pollution ทั้งปล่อยให้ฝนชะหน้าดินไปโดยไม่มีระบบเก็บเนี่ยเรียกว่า soil erosion เนี่ย ต่อไปคนจะอดอยากเพราะว่าดินไม่สมบูรณ์ถ้าอย่างคุณจะเอาอาหารที่ไหนมากินนั้น Zero Hunger จึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด1ใน17เป้าหมายข้อ2เลยนะ ต้องไม่ทิ้งใครให้อดอยากเนี่ย Zero Hunger เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากนักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกเขาก็จึงวิตกกังวลกันจึงมีการจัดตั้งสมัชชาดินโลกขึ้น GSP Global Soil Partnership เนี่ย แล้วก็มีมติตรงกันเนี่ยว่าภายใน3ปีนี้ต้องทุ่มเททำ3เรื่องนี้ 1. Soil Pollution ต้องหยุดมันให้ได้ คือมลพิษทั้งหลายที่จะลงไปในดินทั้งสารพิษทุกชนิดทั้งพลาสติกต้องไม่ให้ปล่อยลงดินเรื่องที่2ในปีนี้จะทุ่มเท เรื่อง stop soil erosion หยุดชะล้างหน้าดิน แล้วปีหน้าต้องทำให้ดินมีสรรพชีวิตขึ้นมามากมาย เรียกว่า diversity เนี่ยมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตทั้งจุลินทรีย์ไส้เดือน พืชทุกชนิด ไม่ใช่มาปลูกพืชเดี่ยวแบบนี้ที่กำลังทำกันอย่างเงี้ยนี่คือเป็นเป้าหมายที่ทั้งโลกจะช่วยกันทำคือในระดับประเทศเนี่ยเราตั้งกรมขึ้นมาหนึ่งกรมเลยนะคือกรมพัฒนาที่ดินขึ้นมาทำสิ่งเหล่านี้ที่ท่านรับสั่งทั้งหมดนี่แหละนะก็มีความรู้ทั่วโลก แล้วก็สิ่งที่ทรงทำมาตลอดเนี่ยก็มีคนที่เนี่ยศรัทธา นะโดยเฉพาะปิดทองหลังพระร่วมมือกับส่วนราชการหลายหลายส่วนราชการทั้งอบจทั้งส่วนราชการท้องถิ่นที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็ร่วมมือกันนะปิดทองหลังพระก็มาเป็นแม่งานหลัก ก็เชิญคนเขาไปเรียนรู้ ศาสตร์พระราชาแล้วก็มาฝึกอบรมกันในนี้เลยแล้วก็เริ่มลงมือทำเลยทำหลายหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหยุดชะล้างหน้าดินนี่เป็นเรื่องใหญ่
เกษตรทฤษฎีใหม่ตรงนี้คือเป็นการจัดที่ดินที่เหมาะสมนะครับนะฮะพื้นที่เรื่องของโคก คือที่ทางการเกษตร เราจะทำยังไงให้เลือกพื้นที่ที่เหมาะสมยังไง หนองคือแหล่งที่เป็นแหล่งน้ำ เราทำยังไงแหล่งที่ปลูกข้าวทำยังไงคือต้องวาง landscape ที่คือพูดง่ายๆวาง พื้นที่จัดพื้นที่ที่เหมาะสมก่อนนะครับแล้วก็ เอาหลักของการอนุรักษ์ดินนะครับอย่างเช่นที่โคกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ ทำเกษตรเนี่ยจะต้อง เกษตรผสมผสานอย่างไรอะไรต่างๆนะฮะส่วนที่เป็นน้ำไม่ให้มีการเซาะพังทลายยังไงหรือให้เก็บน้ำให้อยู่ยังไงอะไรต่างๆเพื่อจะมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับแล้วนาก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือ มันต้องใช้ ศาสตร์พระราชา ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยหลายต่อหลายเรื่องมาประยุกต์ใช้นะครับ
แม้วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ห้วยขนุนจะเริ่มต้นนำร่องปกป้องการชะล้างหน้าดินเพียง 4 ครอบครัว พื้นที่กว่า 20 ไร่ ด้วยการแก้ไขแบบระเบิดจากภายใน ที่มุ่งแก้ปัญหาโดยคนในชุมชนมีส่วนร่วม ทั้งคิดและลงมือทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ที่แม้ปัจจุบันการปลูกข้าวโพดทำเกษตรเชิงเดี่ยวจะยังไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมด แต่ว่าโครงการพื้นที่แก่นมะกรูดโมเดลแห่งนี้ก็จะเป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ในวงกว้างต่อไปค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลของแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่จะงอกเงยและถูกส่งต่อไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปไม่สิ้นสุดค่ะ